กลับมาต่อนะครับคุณผู้ชมครับช่วงเวลาของข่าวฟ้าวันใหม่นะครับเหลือเวลาไม่มากครับคุณวิทเยน
เดี๋ยวเชิญชวนคุณผู้ชมก่อนคุณถนอม
ครับ
วันพรุ่งนี้เนี่ยนะครับเราจะไปร่วมกันบริจาคโลหิตนะครับที่ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยอยู่บริเวณถนนอังรีดูนังนะครับถ้าคุณผู้ชมมาจากทางด้านสยามพารากอน
ครับ
เลี้ยวขวาเข้าอังรีดูนังก่อนถึงถนนพระราม 4ศูนย์บริการโลหิตจะอยู่ทางขวามือเป็นตึกกระจกสี่เหลี่ยมๆนะครับถ้ามาจากถนนพระราม 4เนี่ยนะครับวิ่งมาจากหัวลำโพงพอผ่านสามย่านแยกถัดไปครับแยกอังรีดูนัง
ครับ
ก็เลี้ยวซ้ายมองทางซ้ายมือนะครับพรุ่งนี้เราจะเริ่มไปบริจาคกันตั้งแต่ตอน 8 นาฬิกาซึ่งผมก็จะไปที่นู่นแล้วก็น่าจะสดเข้ามาทักทายคุณหรือคุณถนอมจะบริจาคโลหิตด้วยไหมถ้าไปก็ไปทำไมล่ะ
ไม่ครับไม่ ผมให้ผมทำอย่างอื่นได้เยอะเรื่องนี้ยกให้คุณ
แต่บริจาคโลหิตบอกคุณถนอมจริงๆคุณไม่เคยบริจาคใช่ป่ะ
ฮะ ไม่เคยครับ
ผมอยากได้เลือดคนครั้งแรกมากเลยเพราะว่าคนบริจาคโลหิตที่บริจาคสม่ำเสมอเนี่ยนะครับเขาบริจาคสม่ำเสมออยู่แล้วแต่คนที่บริจาคครั้งแรกเนี่ยพอไปบริจาคเราได้เลือดใหม่ที่สำคัญคือเมื่อเขามีครั้งแรกแล้วเนี่ย
ขอคนอื่นนะครับ ฮะ ก็จะมีครั้งต่อไปใช่ไหม
เขา จะกล้ามีครั้งต่อๆไปเพราะเขาจะรู้ว่า
อืม ฮะ
ไอ้เข็มเสียบเนื้อเนี่ยมันเจ็บจริงแต่มันเจ็บนิดเดียว
ครับ
แต่ว่าความบุญหรือความประทับใจความอิ่มอกอิ่มใจเนี่ยมันมีเยอะกว่ามหาศาลคุณถนอม
ฮะ
เวลาที่แบบเรานึกถึงนะว่าเลือดของเราที่ออกไป1ถุงเนี่ยประมาณ300หรือ450 ซีซีเนี่ยมันไปช่วยชีวิตคนได้ถึง3คนนะคุณถนอม
อืม
แล้วเลือดเนี่ยเขามีความต้องการสูงมากเพราะว่าทุกวันถ้าเราไปตอนเช้าเนี่ยเราจะเห็นเลยว่ารถพยาบาลรถ ambulance เนี่ยมันจะไปจอดรอกันเป็นแถวยาวเลยที่ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติเพื่อรับเลือดออกไปเลย
ครับ
แล้วเขาก็จะรับกันไปแบบชนิดที่แบบ วิ่งไปช่วยเหลือผู้ป่วยเนี่ย เลือดเป็นความจำเป็นมากๆแล้วก็ที่เราจัดในช่วงนี้เนี่ยนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าช่วงเทศกาลปีใหม่เป็นช่วงที่ความต้องการโลหิตเนี่ยมีมากอุบัติเหตุต่างๆก็อาจจะมีมากกว่าปกติในขณะที่คนจำนวนมากเนี่ยสนุกสนานกับเทศกาลปีใหม่แล้วก็ไม่ได้นึกถึงการบริจาคเลือด เราจึงจัดกิจกรรมดีๆเนี่ยเพื่อให้พวกเราคุณผู้ชมได้ทำกุศลร่วมกัน ในวันพรุ่งนี้เนี่ยคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะก็จะไปร่วมบริจาคโลหิตกับพวกเราด้วยนะครับตอน 8 โมงเช้าสำหรับคุณผู้ชมฟ้าวันใหม่ที่ไปบริจาคกับเรา300 คนแรกเนี่ยพรุ่งนี้เราจะไปตั้งโต๊ะที่นู่นเพื่อแจกเสื้อตัวที่ผมใส่อยู่เนี่ยครับถ้าดูดีๆมันจะเป็นรูปหัวใจ
ครับ
นะครับแล้วก็เขียนว่าให้โลหิตต่อชีวิตเพื่อนมนุษย์เนี่ยแบบที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอแบบที่ผมใส่เป็นเสื้อยืดคอกลมแบบเนี้ยนะครับ
อืม ครับ
ก็เชิญชวนคุณผู้ชมนะครับพรุ่งนี้300 ท่านแรกที่ไปบริจาคในช่วงเช้านะครับไปเราพอบริจาคเสร็จมีหลักฐานเรียบร้อยมีพลาสเตอร์แปะมาว่าบริจาคเลือดเสร็จแล้วเนี่ยนะครับก็ลงมารับเสื้อได้เฉพาะ300 คนแรกนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะเชิญคุณอภิสิทธิ์ช่วย นั่งเซ็นชื่อบนเสื้อให้ด้วยสักนิดหน่อย
ครับ
เผื่อว่าคุณผู้ชมจะไปบริจาคเลือดวันพรุ่งนี้เชิญชวนนะครับตั้งแต่ 8 โมงเช้า
ครับ
คุณถนอมไปเปิดเจอรูปอะไร
คือผมชอบรูปนี้มาก
ทำไมเนี่ย
รูปนี้รูปลุงรูปพี่คนนี้
พี่คนนี้
นี่เห็นไหมนี่
ทำไมคุณไม่ชอบเขาที่ไม่ใส่เสื้อ
คือฟังดูเหมือนแกไปหาปลาจากไหนมา คือ
คุณดูหรือคุณฟัง
ดู
หนังสือไม่มีเสียงเลยฟังดู
คือดูภาพเนี้ยนะเหมือนกับแกไปขึ้นมาจากอาบน้ำอะไรเงี้ยนะหาปลามาแต่ว่านี่ผมเข้าใจว่าเป็นภาพที่สวนลุมนะ
ฟังดู ครับ ฮะ ครับ
คือพักค้างที่นั่นไง
ฮะ
แล้วก็นี่อาบน้ำแต่งตัวจะ
ครับ
อาบน้ำเสร็จหรือว่ากำลังจะไปอาบน้ำนี่แหละ
ครับ
นี่อยู่ในหนึ่งในหนังสือเล่มนี้นะครับสู่ฝัน
มาซื้อนะครับวันนี้แล้วก็ข่าวหนึ่งที่วันนี้เราคงต้องติดตามกันเรียกได้ว่าจดจ่อกันแม้ว่าเราจะไม่มีคนไทยอยู่บนเครื่องบินแอร์เอเชียอินโดนีเซียเลยก็ตามเนี่ยนะครับแต่วันนี้เนี่ยก็เป็นวันที่จะต้องมีการ
ครับ ฮะ ผมให้กล้องจับภาพนี้นะครับเพื่อให้ดูเส้นทางการบินว่าถ้ามันตกเนี่ยมันตกในทะเลนะครับ
ติดตามหา ถ้ามันตกมันจะตกในทะเลในบริเวณนั้นเนี่ยนะครับ
คุณวิเทียนอธิบายแล้วเนี่ยจากจุดสีแดงเนี่ยนะครับเส้นตรงนี้จะบินตรงไปสิงคโปร์มันคงไม่บินคดเคี้ยวเลี้ยวรถแบบถนนโค้งอะนะ
คือ คือปกติเวลาเครื่องบินมันขึ้นเนี่ยมันจะมีการ control โดยหอบังคับการบินหรือที่เรียกว่า ATC
ครับ
ของเราเนี่ย ATC ก็อยู่กับ บริษัทวิทยุการบิน
ครับ
ATC หรือตัวย่อมาจาก Air Traffic Control เนี่ยนะครับมันก็จะมีการส่งต่อเป็นทอดๆคุณถนอม
ฮะ
อธิบายนิดนึงอย่างสมมติเวลาขึ้นจากสนามบินสุวรรณภูมิเนี่ย
อืม
ก่อนที่จะพอสตาร์ทเครื่องจะขยับเครื่องแท็กซี่หรือวิ่งบนรันเวย์เนี่ยเขาก็ต้องติดต่อกับเขาเรียกสุวรรณภูมิ Tower หรือสุวรรณภูมิ Tower
ครับ
นะครับในการที่จะขออนุญาตแท็กซี่พอขยับเรียนแท็กซี่เสร็จปุ๊บเนี่ย ก็จะขออนุญาตในการ take off
ครับ
สุวรรณภูมิ Tower หรือ หอบังคับการที่สุวรรณภูมิเนี่ยก็จะบอกว่าอนุญาตให้ขึ้นเครื่องหรือให้รอตอนนี้ให้ hold short ที่บริเวณไหนหรือให้โฮที่จุดไหนนะครับแล้วก็ให้ไปจอดรอที่รันเวย์เตรียมพอพร้อมที่จะขยับเนี่ยทางหอบังคับการก็จะบอกว่าให้
ครับ
line up พอ line up แล้วก็ clear for take off ก็ขึ้นไปได้
อืม
พอหลุดพ้นจากหอบังคับการบนสนามบินนั้นๆเนี่ยจุดถัดไปเนี่ยในระยะ 50 ไมล์ทะเล
ครับ
นะครับก็จะต้องติดต่อกับหอถัดไป เรียกว่า approach อย่างสุวรรณภูมิก็คือสุวรรณภูมิ approach ดอนเมือง approach หาดใหญ่ approach หรือกัวลาลัมKL approach อย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
ซึ่งแต่ละ
แล้วแต่ว่ามันผ่านไปทาง
คือถ้ามันออกจากสนามบินแล้วถ้าอยู่ใน
เส้นทางไหน
50 ไมล์แรกเนี่ยยังติดต่อในรัศมีนั้นอยู่แต่พอพ้นจากรัศมีนั้นปุ๊บเนี่ย
ฮะ ผมสมมติเอากรุงเทพจะไป
ครับ จะไปเชียงใหม่
มาเลเซียดีกว่าไปมาเลเซียเขาก็ต้องผ่านสมมติผ่านหาดใหญ่ใช่ไหมจากสุวรรณภูมิก็ต้องส่งหอหาดใหญ่
อาจจะไปมาเลเซีย จากสุวรรณภูมิคืออย่างนี้ถ้าสมมติออกจากกรุงเทพไปกัวลาลัมเปอร์นะ
ฮะ ฮะ
ออกจากกรุงเทพปุ๊บเนี่ยก็จะต้องขึ้นผ่านสุวรรณภูมิ Tower หรือหอบังคับการที่สุวรรณภูมิ
ครับ
พอขึ้น take off ออกไปปุ๊บพ้น 5 ไมล์ ก็ต้องติดต่อกับสุวรรณภูมิ approach
ครับ
ก็คือหน่วยที่ควบคุมการขึ้นลงเข้าออกของเครื่องบินในระยะ 50 ไมล์ทะเล
ครับ
พอพ้นจาก approach 50 ไมล์ไปแล้ว จุดถัดไปที่ติดต่อเนี่ยคือติดต่อศูนย์บังคับการวิทยุการบินที่ตั้งอยู่ที่ทุ่งมหาเมฆ
ฮะ
ทุ่งมหาเมฆเราวิทยุการบินตรงนั้นนะคุมทั้งประเทศไทยเลยนะแล้วเขาแบ่ง
อ๋อ
area ประเทศไทยเนี่ยเป็น8 sector เป็นภาคเหนือภาคกลางถ้ามีภาพที่เมื่อกี้ขอไว้เนี่ยนะครับก็จะมีแผนภูมิให้ดูนี่ก็จะแบ่งเป็น8
ครับ ฮะ
sector อันนี้คือโซนที่ควบคุมเลยสมมติออกจากกรุงเทพปุ๊บ
ครับ
จะลงไปกัวลาลัมเปอร์มันก็พออยู่ในโซนที่ 1 ก็จะติดต่อทุ่งมหาเมฆนะครับที่นั่น จากนั้นพอมาโซนที่2ถัดมาทางภาคใต้โซนที่ 2 เห็นไหมครับ โซนที่ 3 อันนั้นเนี่ยก็ยังติดต่อแต่การ control เนี่ยยัง control โดยทุ่งมหาเมฆอยู่ แล้วทุ่งมหาเมฆหรือ
ถ้าเอางี้ได้ไหมเข้าใจยากที่คุณพูดเนี่ยคือเอาว่าทั้งประเทศนะถูกควบคุมโดยศูนย์วิทยุการบิน
ศูนย์วิทยุการบินที่ตั้งอยู่ที่ทุ่งมหาเมฆ
ที่ทุ่งมหาเมฆ ทีนี้ที่พอมันบินออกนอกประเทศล่ะมันจะ
แบ่งเป็น 8 โซน พอออกนอกประเทศปุ๊บไปเข้ามาเลเซียเนี่ยก็ต้องไปขึ้นอยู่กับศูนย์วิทยุการบินของประเทศมาเลเซีย
อ่า
น่านฟ้าประเทศมาเลเซียมันก็จะแบ่งเป็นช่วงๆเหมือนกันพอใกล้สนามบิน
ครับ ฮะ
กัวลาลัมเปอร์ 50 ไมล์ก็ต้องติดต่อกับศูนย์ approach
ครับ
เพื่อที่จะบินเข้าสู่รัศมีของวงจรของเพราะเครื่องบินเนี่ยมันจะปรากฏภาพอยู่บน
อืม
เรดาร์ตลอดเวลาจะไม่มีช่วงหายจะมีการส่งต่อกัน
ครับ คือมันรับช่วงต่อกันเป็นทอดๆใช่ไหมจนกระทั่งถึงปลายทาง
จากจุดหนึ่งเป็นจุดที่สองสาม ครับ
คือเหมือนกับอันนี้ครับเหมือนกับรถฉลามบกของตำรวจทางหลวงนะครับจากจุดหนึ่งนำไปถึงจุดหนึ่งไปถึงเขตแดนตรงนี้ก็มารับต่อไป
มันจะมีคน control แล้วคน control จะบอกเลยเนี่ยสภาพศูนย์วิทยุการบินจะบอกเลยว่าให้เลี้ยวซ้ายกี่องศาเลี้ยวขวากี่องศาให้บินไปบนฟ้าเนี่ยมันมีชื่อถนนด้วยนะ
อืม เหรอฮะ
ให้บินไปบนถนนชื่ออะไร
ครับ
แล้วมันก็จะมีเครื่องบินก็จะบินแต่ว่ามันเพียงแต่มันจะต่างเลเวลกันว่าเลเวลไหน
แสดงว่านักบินเนี่ยเขาต้องขับเครื่องบินไปตามเส้นทางที่ถูกกำหนดโดยวิทยุการบิน
เขาจะทั้งเส้นทางแล้วก็ความสูง
ฮะ
พอขึ้นไปปุ๊บวิทยุการบินจะบอกเลยว่าให้ขึ้นไปแล้วก็ให้ climb to flight level สมมติบอกว่า
ครับ
climb to flight level 12 ก็คือ climb to ให้บินขึ้นไปที่ความสูง 12,000 ฟีต
ครับ
นะครับก็จะขึ้นไปพอขึ้นไปถึง 12,000 ก็จะวางระดับที่จุดนั้นแล้วก็เส้นทางพอกำหนดเส้นทางปุ๊บคีย์เข้า
ฮะ
autopilot เครื่องบินก็จะบินตรงบินเลี้ยวไปตามเส้นทางตามชื่อ
อืม
เพราะชื่อเส้นทางมันระบุไว้เรียบร้อยแล้วกำหนดไว้หมดแล้ว
ฮะ
บินไปปุ๊บพอเครื่องขึ้นวางระดับได้ปุ๊บเนี่ยเครื่องก็จะบินของมันอัตโนมัติไปถึงกัวลาลัมเปอร์เลย
เวลาบินกลางคืนทำไมเครื่องบินต้องเปิดไฟหน้าด้วย
ไม่เขาเปิดไฟนะตอน คือเขาจะเปิดไฟเป็นสัญลักษณ์นะคุณ
เขาดูอะไร
อธิบายเรื่องไฟไฟเนี่ยมันจะมีไฟด้านซ้ายกับไฟด้านขวาถ้าคุณมองตรงหน้าไปที่เครื่องบิน
ฮะ ฮะ
ไฟด้าน
ที่ปีกมันที่ปีกถูกไหมอ่า
ไฟที่ปีกเนี่ยแหละครับสมมุติเอาเครื่องบินถ้าเราเห็นไฟด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นไฟสีแดงไฟด้านขวาจะเป็นไฟสีเขียวออกน้ำเงินน้ำเงิน
ครับ ครับ
มันจะดูรู้ว่าเครื่องบินมันกำลังบินมาหาเราหรือมันกำลังบินออกจากเรา
อืม
คือถ้าเราเห็นสลับด้านมันเห็นว่าถ้าเห็นว่าไฟสีฟ้าออกเขียวเนี่ย
ครับ
มันมาอยู่ด้านซ้ายไฟสีแดงมันอยู่ด้านขวาแปลว่าเครื่องบินมันกำลังบินมาหาเรา
ฮะ ไฟเครื่องบินเนี่ยเขาเปิดเพื่อ ดูเส้นทางกัน
ไม่
เดี๋ยวมีคนมาหมุนแล้วคุณไปนั่งก่อนคนหมุนนะไปนั่งก่อน
มันจะเหลือ
คือเครื่องบินเวลาเขาเปิดไฟเนี่ยเขา
มันจะเปิดแค่2อันไฟเครื่องที่เปิดอยู่บริเวณปีกเนี่ยมันเปิดตลอดเวลาแต่ไฟที่คุณพูดถึงที่สว่างๆเนี่ย
ฮะ ฮะ
landing light
ฮะไม่
มันจะเปิดเฉพาะเวลาเครื่องจะขึ้นจะลง
ถามให้ตอบว่า ไฟเครื่องบินจะอยู่ที่ปีกถูกไหมทั้งสองข้าง
ปลายปีกสองด้าน
เขาเปิดไฟเพื่อเขาดูการบินทัศนวิสัยข้างหน้าในการบินหรือเปิดให้คนได้ให้เครื่องอื่นได้เห็นว่าเครื่องบินอยู่ตรงนี้
ไม่ เครื่องอื่นได้เห็นว่าอยู่ตรงนั้นแล้วสองได้มองเราสามารถที่จะจับพิกัดจับทิศทางของเครื่องได้ว่าเครื่องเนี่ยกำลังมุ่งหน้าไปในทิศทางไหน
แล้วคน
อย่างที่บอก
นักบินสามารถมองเห็นทัศนวิสัยข้างนอกตัวเครื่องไหม
ปกติเนี่ย
ในยามกลางคืนอย่างเงี้ยอย่างกลางวันเขาเห็น
คือถ้าบินแบบว่าเขาเรียกว่า visual flight นะครับ
ฮะ ฮะ
มันจะเห็นอย่างน้อยๆต้อง5ไมล์ แต่ว่าถ้าเกิดบินแบบ
ถ้าเข้าก้อนเมฆเขาเห็นไหม
ถ้าบินแบบ instrument เนี่ยไม่จำเป็นต้องเห็นเพราะว่าเครื่องไม้เครื่องมือข้างในเนี่ยมันทำให้เห็นทั้งหมด
เขาดูจาก
ไม่จำเป็นต้องเห็นได้ด้วยตา
เขาไม่เหมือนขับรถถูกไหมที่จะต้องมองลอดกระจกแต่ว่าถ้าขับเครื่องบินก็ดูจากไอ้ห้อง
คือ
control
มันจะมีบิน2แบบคือบินด้วย instrument flight กับ visual flight
คุณยิ่งพูดยิ่งเข้าใจยาก
instrument flight คือบินด้วยเครื่องมือคุณไม่จำเป็นต้องเห็นเลยเห็นดูเครื่องมือเนี่ย
เออ อยู่เฉพาะในห้องนี้เลยใช่ไหม
มันเห็นหมดทุกอย่างว่ามันมีเครื่องบินบินอยู่ตรงจุดไหนบ้างสภาพอากาศข้างหน้าเมฆเป็นยังไง
เออ กับอีกแบบหนึ่ง
มันมีเรดาร์ visual flight visual flight นี่คือมองด้วยสายตาเปล่าอันเนี้ยถ้าจะบิน visual flight จะทำได้ก็ต่อเมื่อมัน
พวกฮอเฮลิคอปเตอร์อย่างนี้แหละ
รัศมีการเห็นเครื่องบินเล็กพวกเครื่องบินขนาดเล็กขนาดอะไรใช้ visual flight นะครับแต่ว่าถ้าไม่ว่าจะเครื่องบินแบบไหนเครื่องบินแบบไหนก็ตามถ้าเป็นเครื่องบินเนี่ยมันจะถูกวิทยุการบินหรือไอตัว
อ๋อ ฮะ
Air Traffic Control เนี่ยควบคุม
อืม
สมมติเขาบอกให้คุณวางระดับที่ 12,000 ฟีต
ครับ
แต่ว่าเราวางระดับไปแล้วเราเห็นกลุ่มเมฆข้างหน้าเราเห็นพายุฝนข้างหน้าเนี่ยเราอาจจะ
ฮะ
request ได้ว่าขอ request climb ไปที่ความสูงเท่าไหร่
คือเขาสั่งให้คุณบินตามที่หอวิทยุการบินกำหนดแต่ว่าในขณะเดียวกันคุณก็โต้ตอบกลับมาได้
คือขอ request ได้ว่าขอ
อืม
climb up to
ฮะ
flight level 32 ก็คือขึ้นไป 32,000 ฟีตได้
ครับครับ
ก็ขอขยับขึ้นไปเพื่อหลบสภาพอากาศก็ต้องบอกเหตุผลเขาด้วยนะว่าเราขอขยับขึ้นไปเนี่ยที่ 32,000 ฟีตเพื่อ
ฮะ
หลบสภาพอากาศ
แสดงว่าตัดสินใจร่วมกัน
นะครับ ก็ตัดสินใจร่วมกันแล้วเขาก็จะดูว่าเรา flight level นั้นเนี่ยมีใครบินอยู่หรือเปล่าอันตรายหรือเปล่า
ครับ
อยู่ระยะห่างเท่าไหร่เขาก็จะบางทีถ้าเรามีเครื่องบินอยู่ใกล้ๆเนี่ยเขาก็จะเตือนว่าขณะนี้เนี่ยที่ กี่องศาสมมติที่2นาฬิกามีเครื่องบินอยู่อีกหนึ่งลำกำลังบินมา
อืม
เราเห็นหรือเปล่าถ้าเครื่องบินเห็นก็บอกเราเห็นละเราก็จะได้ระมัดระวังเขาก็จะให้ระมัดระวังขณะนี้ไม่เห็น
ครับ ฮะ ครับ
ก็อันนี้ก็เป็นเรื่องวิทยุการบินนะครับ
เนี่ยที่ถามคุณวิทเยนเพราะคุณวิทเยนเป็นนักบินนะครับคุณผู้ชมฮะ ซึ่งก็มีประสบการณ์กี่ชั่วโมง
ก็ ไม่กี่ร้อยชั่วโมงบิน
ก็ถือว่าก็หลักร้อยแล้วก็ถือว่า
หยุดบินไปนานแล้วคุณถนอม
บินเครื่องอะไรได้ตอนนี้
บินเครื่องเซสนาครับเครื่องบิน มีแค่เครื่องบิน private pilot เท่านั้นเอง
เครื่องบินเล็ก
เครื่องบินส่วนตัวครับแต่ไม่มีเครื่องบินส่วนตัวนะครับไม่ได้รวยขนาดนั้น
ใช่ไหมฮะ มีโอกาสจะไปขับ Airbus Air Asia สายการบินนี้ไหม
มันต้องเรียนต่อๆไป
QZ8501 เนี่ยมีโอกาสไหม
<laughs> มันต้องเรียนต่อๆไปผมว่าผมแก่เกินเรียนแล้ว
ยกระ เหรอฮะยกระดับไปเรื่อย
เรี ยนแค่เอาใบอนุญาตขับขี่เครื่องบิน
ๆนะฮะ
เครื่องบินอะไรอะเครื่องบินพลเรือนก็พอแล้ว นะครับเอาละครับ
นะครับมีโอกาสคุณวิทยเยนจะพาเราบินไปเที่ยวนอกโลกนะครับ
ก็เล่าให้ฟังนะครับเป็นความรู้เพราะบางคนฟังแล้วเอ๊ะทำไมเครื่องขอ
ฮะ
request ขึ้นไปที่ความสูง 32,000 ฟีตเนี่ยไม่ได้อันตราย
ครับ
สำหรับเครื่องบินพาณิชย์นะครับประมาณขนาดนั้นเขาขอ request ไปได้
ฮะ ก็ได้แต่เอาใจช่วย ผู้โดยสารทั้ง162ชีวิต
ครับ
ทั้งนักบินผู้โดยสารนะฮะ
ครับ
ว่าตราบเท่าที่เรายังไม่เจอว่าเขาตกหรือไม่ยังไงหรือจะหายไปแบบสายการบิน MH ของมาเลเซียแอร์ไลน์ใช่ไหมฮะที่จนบัดนี้ก็ยังไม่ทราบว่าไปอยู่ที่ไหนเนี่ย
ครับ ครับ
นะครับเราก็ยังคงมีความหวังนะครับตราบเท่าที่เรายังไม่เจอพวกเขานะครับ
ครับ ครับวันนี้ก็รอคุณผู้ชมนะครับถ้ามาซื้อสินค้าที่นี่ได้ก็มาถ้ามาไม่ได้ก็โทรเข้ามาสั่งซื้อสินค้า
ครับ
Blue Sky Direct นะครับ ชุดของขวัญยังมีอยู่นะครับเชิญชวนคุณผู้ชมนะครับช่วงปีใหม่
ฮะ
ของเราก็ยังต้องการใช้เงินอยู่เพราะว่าวันพรุ่งนี้เงินเดือนต้องออกแล้วนะครับวันนี้ยังรวบรวมเงินอยู่เลย
เงินเดือนหรือโบนัส
เงินเดือน
นี่น้องๆทุกคนรอโบนัสอยู่หมดเลย
เอาเงินเดือนให้รอดก่อนคุณถนอม
ประกาศตรงนี้ก่อนว่ามีโบนัสไหมปีนี้
เอาเงินเดือนให้รอดก่อนนะครับคุณผู้ชมครับช่วยกันหน่อยนะครับ
เหรอฮะไม่ประกาศนะทีมงานก็รอฟังว่ามีโบนัสไหม
นี่ เดี๋ยวพอเลิกจัดรายการผมต้องพอเลิกจัดรายการผมต้องเดินไปเอาน้องก็ทูว่าอีกได้อีก3นาทีเขาไม่ได้หมายถึง 3 เดือนนะ
นะ <laughs> เขาบอกว่าเขาหมุน3รอบแล้ว
<laughs>
<laughs> เอาไปแล้วอาร์ตนะ
เอาละครับ
<laughs>
วันนี้ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ